ก่อนเปิดฉากซีเกม รู้ใจประกันภัยร่วมวิ่งคบเพลิงในฐานะ Gold Sponsor ในเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นก่อนเปิดฉากการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 รู้ใจประกันภัย บริษัทประกันภัยชั้นนำของประเทศไทย ที่ให้บริการลูกค้าโดยตรงรายใหญ่ที่สุด ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมวิ่งคบเพลิงในฐานะ Gold Sponsor ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวังไมตรี และจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ในหลายจังหวัด แต่ที่น่าสนใจคือทำไมรู้ใจประกันภัยถึงต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นี้ และวิธีการที่พวกเขาเลือกที่จะร่วมวิ่งคบเพลิงมีความหมายอย่างไร มาเปิดเผยความลับเหล่านี้กันเถอะ รู้ใจประกันภัยได้ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการส่งเสริมความสามัคคี และความแข็งแกร่งของภูมิภาคผ่านการร่วมเป็นผู้ถือคบเพลิงอย่างเป็นทางการโดยทีมรู้ใจได้วิ่งคบเพลิงในเส้นทางกรุงเทพและชลบุรี เพื่อร่วมเฉลิมฉลองบรรยากาศของมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการวิ่งคบเพลิงไม่ได้เป็นเพียงการออกกำลังกาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีความมุ่งมั่นและความก้าวหน้า ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของรู้ใจอย่างแท้จริง พวกเขาภูมิใจที่ได้ยืนเคียงข้างประเทศไทย ในฐานะเจ้าภาพและร่วมแบ่งปันความตื่นเต้นที่เชื่อมผู้คนเข้าหากันผ่านพลังของกีฬา คำถามที่น่าสนใจคือการสนับสนุนของรู้ใจประกันภัย จะส่งผลต่อนักกีฬาไทย และอาเซียนอย่างไร ในระยะยาว และวิธีการที่พวกเขาเลือกที่จะส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดีการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และการสนับสนุนให้แต่ละคนก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองจะสร้างสังคมที่เข้มแข็งและเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นอย่างไร ในฐานะผู้สนับสนุนหลักระดับ Gold Sponsor รู้ใจประกันภัย ได้เตรียมกิจกรรมพิเศษสำหรับแฟนกีฬาทั้งในช่องทางออนไลน์ และที่ Fanzone ติดขอบสนามแข่งกีฬาซีเกม พร้อมเกม interactive สุดมันให้แฟนกีฬาได้ร่วมเชียร์ทีมไทย ไปกับรู้ใจรับของที่ระลึก และลุ้นรางวัลใหญ่สุดพิเศษ อย่าลืมแฟนกีฬาสามารถร่วมสนุก และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ของรู้ใจประกันภัย และติดตามความเคลื่อนไหวอื่น ๆ ของซีเกม 2025 ได้ที่ https://sport.truai.net/seagames